Yo what's up ดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Sword Art Online Fractured Daydream นะท่านผู้ชมนะผมอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้เราอยู่ในการใน part ที่สามนะท่านผู้ชมนะเกมนี้เป็นเกมแบบแนวแบบว่าอ่า action arpg นะท่านผู้ชมนะใน <coughs> Come on baby <coughs> มาดูกันสิว่าจะเป็นยังไงนะใครยังไม่ได้ดู part เก่าๆนะครับสอง part ที่แล้วก็ย้อนกลับไปดูได้นะนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เออเดินเท่าไหร่ก็ไม่มีวี่แววจะถึงตัวเมืองสักทีเลยนะ
歩いても歩いても街が見えてこない。グロッケンの街どこ？
<coughs> เมืองก๊อกคินนี่อยู่ที่ไหนนะเนี่ย
というか、ここどこだ？
ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ฟูกาฟูจิโร่ฟูกานี่คือรอบที่แล้วนะท่านผู้ชมนะ
うん、
ที่เราเจอกับฟูกะนะครับ
一緒に狩りしてたはずだったんだけどな。
ออกล่าด้วยกันแท้ๆหายไปไหนแล้วเนี่ย
どこに消えちゃったんや。
ไม่สิต้องสงบจิตสงบใจก่อนนะไม่เนี่ย
とりあえず冷静になろう私。
ฟูกะอาจจะเป็นฝ่ายที่หายตัวไปก็ได้
もしかして、深くのだってこの辺りの地形、全然見覚えないし。
สภาพภูมิอากาศนี่ไม่คุ้นตาเลยนะเหมือนถูกบังคับมาที่นี่นะ
もしそうなら、
แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็อีเวนต์ฉุกเฉินแบบนี้ถึงอย่างนั้นเราก็ไม่ควรปล่อยในที่ที่ไม่รู้จักลำพังแบบนี้สิไม่สบายใจเลยแฮะบ้ากะ
何かの落っこついたりかな。だとしても、知らない場所に。ふか、
ฟูกะคุณพิโต้คุณเอ็มไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยเหรอ
とさん、エムさん。
เออ หลวกหัวไอ้ พวกหมาป่านี่โดนจัดไปแล้ว เอ๊ะ
まあでも、そうだね。
อ่าแต่มันก็ จริงนะคิดในด้านลบไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกนะ
マイナス思考前向きになろう。
คิดจะบวกเข้าไว้ดีกว่า
これがどんなイベントであったとしても、
บวกเข้าไว้นะไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์อะไรก็ตามเถอะ
敵を殺せるだけ殺したら
ถ้าเราฆ่าศัตรูเท่าที่เราทำได้ก็ต้องเป็นความคืบหน้าอะไรแน่ๆแหละ
何か進展があるよね。
นี่เล่นได้ตัวเดียวนะครับอันนี้ตัวตัวนี้เป็นโลกนะ
行くよ、ピーちゃん。
เอลรินเอลรินโอเคใส่ของครับ skin เนาะยังไงมีชุดอื่นเลยนะท่านผู้ชมนะ เออ ใส่ชุดสีชมพูเลยคนดูหมวกแก๊ปกระต่ายนี่เราเปลี่ยนได้นะคนดูนะ ว้าว ใส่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 หมวกใหม่ดีกว่าคนดู เปลี่ยนชุดบ้างดีกว่าน้องสีชมพูมันไม่เด่น ใส่ยังวะ โอเค ไป let's go ลงครับนี่มาแล้วนะจ๊ะ เปลี่ยนชุดใหม่นะน้องหนูไป let's go ไปจุดตามที่มันบอกนะครับอันนี้มันเป็นตอนแรกมันเป็นทุ่งหญ้าเวิ้งว้างนะอันนี้มันเป็นแบบมืดๆนะน่าจะเป็นอีเวนต์นะท่านผู้ชมนะนี่ โอเคกด แซด อาร์ นะเป็นยิงโอ้ปืนโคตรแรงคนดู
リロードするよ。
มาสิ อย่า
とりあえず周りの敵は倒したけど、
นี่กด Z แซด แอลเป็นลิงนะท่านผู้ชมนะ เอ้ยไม่ใช่แอลที
まだ集まってきそう。
กับ
どこか戦いやすい場所ないかな。
อาร์ที โอเคมันไม่ใช่ แซด แอล แซด อาร์ มันไม่ใช่ Nintendo Nintendo <laughs> Switch จริงๆมันเปลี่ยนปืนได้นะคนดู โอเคกด X เป็นตี
リロードするよ。
กด Y เป็น reload ปืน กด X ค้างเป็นปืนพกนะโอเค มา
敵発見。
หยอ ลิงไว้ก่อนนะครับคนดู แต่ปืนนี้โหดอยู่นะคนดูนะนี่ลง skill สวยครับโอ้โห โคตรเท่นี่แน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 ่เอาสิสวยโยนระเบิดจิ้ว สวยครับ โหดจานโหดจานโอเคไปวิ่งต่อฮะ นี่ไปฝั่งนู้นนะครับ เฮ้ยโอ้โห อยู่กันเต็มเลยนะแกเนี่ย
リロードしなきゃ。
ตราตรีบายโย สวย
リロードしなきゃ。
ก็โอตระไซ เรียบร้อยฮะโอเค อัปเดตเป้าหมายแล้ว
敵発見。
นี่มีกล่องอยู่แถวนี้ด้วยนะคนดู แวะมาดูไอ้ตรงนี้ไม่ได้นะเราต้องเคลียร์มอนก่อนแน่เลย เราลองเปลี่ยนเป็นปืนพกดิ โอ้โหดอยู่แต่เอ้ยเฮ้ยปืนพกเหมือนแรงกว่าไหมดอกละสี่ร้อยนะ ดูดูดิ โอเคปืนพกแรงกว่านะท่านผู้ชมแต่มันก็ไม่ได้เร้าใจเท่าไหร่นะท่านผู้ชม นี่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 อ๋อ ไหนอุ้ย
リロードするよ。
บ้าก สวยแตกครับ ตรงนี้เปิดไม่ได้ว่ะโอเคเราต้องไปจุดนี้นะครับตามที่มันบอกไว้นี่จะมีจุดกระพริบอยู่บอกอยู่นะฮะ
見つけた。
อิสเกเตอร์
リロードするよ。
โกเวอร์ตนาไซโยนี่แตกสวยโยระเบิด นี่บลัดวูฟเหรอ หมาป่าสีเลือดอย่างนั้นเหรอ โอ้ยตัวนี้มีกล่องคนดูยังไม่ได้เก็บกล่อง item อะไรเลยนะ ใช้ยาก่อน ครับ เอ๊พลังโจมตีเพิ่มขึ้น โอ้ดอกละสามร้อยเอาเรื่อง โอ้โคตรแรงคนดู อุ้ย อืมลิงนี่นะกิ้งกากิ้งกากิ้งกาใส่กระเลาะ รู้สึกฝั่งนู้นมันจะเป็นบอสใช่ไหมคนดู
リロードしなきゃ。
โอ้โคตรโหดเลยคนดูนี่กดยิงปกติก็โหดแล้วนะไอ้ผมชอบตัวนี้มาคนดูเล่นง่ายอยู่นะ อุ้ยแต่ไม่แต่ไม่ค่อยถึกนะครับเท่าคิริโตะคิริโตะจะถึกกว่านะครับ เดี๋ยว ยิงก่อนเลยล่ำก่อนเลยดิครับ นี่กดกด แซด แอล เพื่อใช้ใช้ท่าได้เหรอเฮ้ยอะไรอะ ระเบิดโอ้โหระเบิดพลังอ๋อ อาร์ บี อาร์ บี ไม่ใช่ แซด แอล อุ้ย อุ้ย ลงหล่นมาตรงนี้อีก
リロードしなきゃ。
โอ้โหยิงนี่แน่
リロード。
โหดจานโหดจานคนดู เดี๋ยว มีกล่องตรงนี้อีกแล้ว
見つけた。
โอ้โหเปิดก่อน มีของอะไรโหดๆไหมถ้าเป็นกรอบไม่เอาจ้านี่เพิ่มมา เอช พี สูงสุดไม่เอา ของเราดีอยู่แล้วนะครับ
見つけた。
ใช้ยาก่อน อ๋อเลือดเต็มแล้วโอเค
リロードするよ。
เนี่ยขึ้นไม่ได้นะไปต้องไปขึ้นฝั่งนี้เหรอ
リロードしなきゃ。
อุ้ย โอ้นี่เต็มเลย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ขึ้นฝั่งนี้นะครับ เจอ เรียบร้อยโคตึง ยูฮู
リロードしなきゃ。
เฮ้ยตรงนี้เป็นบอสเหรอคนดูเราขึ้นไปจัดการบอสให้บอสอยู่ข้างบนนะแต่จริงๆ quest มันนะเราให้ให้เราไปฝั่งนั้นนะครับ โอเคเราจะไปตาม quest แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เราจะมัวรีรารีตึงไม่ได้ บ้ากันอย่ารู้ <coughs> ไปโอ้โหอยู่กันเต็มเลย อย่านี่มาและจ้า ปั๊บ นี่ ยะ นี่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 ฟันครับสวย ยูฮู นี่มาลง ulti ก่อนครับอุ้ยไอพวกเดดาบเลเซอร์อย่างนี้จ๋านี่นะเปิด ulti เลยครับ ยิงโอ้โหแตกหมดครับ นี่น้องหนูโรลิโคตรตึงอ่ะ ยูฮูโอ้โห ถ้าอยากจัด เปิดกล่องก่อนจ้ามีอะไรให้เก็บไหมของแถวนี้โอเคสวยเลยแหลมเปรี้ยเลย
ちょっと使ってみようかな。
ก็ต่อมาแต่ เย่ กลับไปใส่ชุดสีชมพูดีกว่าคนดูผมว่านะ เอาให้มันเข้ากับธีม ตาตีบายะ เอาเว้ยเอาเว้ยคนดู โอเค
なかなかいい結果なんじゃない？
อย่างนี้ชนะจ้ะ นี่รับของให้เรียบร้อยโอเค <coughs> นี่หุยดาบดีนะนี่ดาบกุหลาบสีเงินไอ้นี่ไอ้หนุ่มเมื่อกี้นี่มันน่าจะมาช่วยเราแน่เลย โอเคถัดไปฮะ โตรกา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 โตรชีโตรโตโตรปูซาม
うーん、囲まれてる。
เอาอู้ถูกล้อมซะนะเนี่ยนะ
数の暴力ってずるいな。
เล่นลุมกันขนาดนี้ขี้โกงชะมัดเลยนะ
とりあえず拠点は確保したけど、
ไงก็ได้ฐานทัพมาแล้วล่ะจากนี้ไปเขาต้องเก็บตัวสู้อยู่แถวนี้แหละเราจะพามันลงนรกได้กี่ตัวแล้วเนี่ยเอ๋
ここから籠城戦か。もう一体ぐらいこうに
เหมือนเห็นเงาคนอยู่ตรงนู้นเลยนะไม่สิอาจจะเป็น monster รูปร่างมนุษย์ก็ได้
でも人型モンスターかもしれないし、
ถึงจะเป็นผู้เล่นแล้วก็ไม่ใช่พวกเดียวกัน
プレイヤーであっても
ไม่ใช่พวกเดียวกับเราเอาไงดีล่ะเนี่ย
味方だとは限らないよね。
戦いの気配です。
<coughs> รู้สึกว่ามีการต่อสู้ดูลาดราว
誰かが魔獣に襲われたのか。
มีใครถูกปีศาจทำร้ายหรือเปล่านะเด็กผู้หญิงคนนั้นหรือไง ไม่สิเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นคนโจมตีปีศาจต่างหากเขาใช้อาวุธที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนี่ขีปนาวุธอย่างนั้นเหรอ
女の子が魔獣ない武器だ。
บ้ากะมันคือปืน พี เก้าสิบ เว้ย
すごい身のこなしで
คล่องแคล่วว่องไวมากเลยนะกำจัดแต่ละตัวได้อย่างแม่นยำขนาดฝีมือนักดาบชั้นสูงยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเคลื่อนไหวอย่างนั้นเนี่ยแต่ว่า
一体一体確実に倒してく。こんな動きを見ました。
เสียเปรียบทางจำนวนคนสินะดีละเราเข้าไปช่วยดีกว่า
ここに来て初めて見かけた人間だし。
ตั้งแต่เกิดตั้งแต่มาที่นี่ก็ยังไม่ได้พบกับมนุษย์เลยนะ นี่ ไอ้หนุ่มนี่มันใครวะเฮ้ย ต่อไป quest ที่หกนะครับ ยูจิโอกับเรนนะ โอเคยูจิโอน่าจะเป็นไอ้หนุ่มหัวทองเมื่อกี้แหละ เรนนี่น่าจะเป็นเด็กสาวเมื่อกี้นี่นะท่านผู้ชมนะ เล่นแค่เด็กถือปืนเมื่อกี้ที่เราเล่นมา เมื่อกี้นะครับอันนี้เป็น quest ที่หกแล้วนะท่านผู้ชม
とりあえず
ก่อนอื่นต้องระมัดระวังไม่ให้เขา
あの武器の射線に入らないよう注意しな。
เข้าใกล้รัศมีของอาวุธนะ
敵の包囲を外から切り崩すか。
แล้วจะเล่นงานศัตรูจากภายนอก
魔獣の注意を
เรียกร้องความสนใจจากปีศาจ
木を見て群れの真ん中へ
พร้อมกับหาโอกาสทะลุทะลวงเข้าไปในกลางฝูงเพื่อเข้าร่วมกับผู้หญิงนั่นเด็กผู้หญิงนั่นอ่ะเอาละตามแผนนี้แล้วกัน
あの女のせっかく話のできそうな人が見つかったんだ。
อุตส่าห์ได้เจอคนที่น่าจะคุยกันรู้เรื่องสักทีปล่อยให้โอกาสหลุดมือไม่ได้หรอกนะ
この機会を逃す手はないよ。さあ魔獣ども、
เอาล่ะพวกปีศาจเอ๋ยคู่ต่อสู้ของแกอยู่ทางนี้
お前たちの敵はこっちにも。は
อ๋อ นี่หล่อเท่เว้ยหนุ่มนี่มึง เมดซะด้วยนะทำไม mage ใช้ดาบวะเกมนี้งงนะคนดูบางทีอ่ะ
やるからには本気でいくよ。
<laughs> โอเคกด X แล้วก็กด นะครับเพื่อที่จะสลับอาวุธให้มันแรงที่สุดเพื่อเอาไปลงนะต่อสู้ skin ดูดิของตกแต่งเชเดอร์นี่ ผมจะใส่ของเดิม นี่ร่างจอมมารนะใส่ใส่ชุดเดิมแล้วกันนะคนดูนะผมว่า มา เมดโอ้ฟันแรงนะนี่ดอกละพันเลยเหรอแรงแรงกว่าคิริโตะอีก
あの女の子と合流するぞ。
เพราะแต่เฮกคิริโตะตกงานแน่ๆบอกเลย
敵だよ。
งานนี้แต่วิ่งช้ากว่าคิริโตะโคตรโคตรโคตรอืดอ่ะ อือกำจัดศัตรูรอบๆทั้งหมด โอ้โห แต่ skill ผมว่ามันน่าจะใช้ได้อยู่นะ มีจุด mark อยู่นะครับกระพริบกระพริบฝั่งนั้น อย่านี่โอ้โหน้ำแข็ง โอ้โคตรตึงไอ้ตัวนี้มันเล่นสายน้ำแข็งนี่ว่าคนดู เอาดิอุ้ย ตับตับสวยอุ้ย อุ้ยโอ้โห เซตอาร์เป็นกัน อุ้ยโอ้โหจะตาย
回復しないと。
หนีหิวก่อนหนีโดน skill ครับสวยแตกหมดครับ
数が多いな。
นี่พี่ยังไม่ได้
一旦迂回しながら
ของเฉยนะไอ้น้องไม่งั้นอิงแตกไปแล้ว
周りの敵を順番に倒していこう。
ไปเอาของตัวนี้ก่อนนะครับเปิดกล่องหาของ
少しかかっちゃうけど、あの子のところに魔獣を引き連れていくよりは役に立つといいけど。
โอเคนี่เป็นเลือดนะ แต่ไอ้หนุ่มนี่ไม่ค่อยถึกเลยว่ะ สับสับ นี่ ไปตรงนี้มีบอสนะครับ แต่ผมจะไม่แวะไปหาบอสหรอกนะคนดู โอ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะ อ๋อต้องไปขึ้นตั้งแต่ทางตรงนู้นนะครับ นี่มันเป็นทางเนินอย่างนี้ขึ้นไม่ได้นะเกมโหกูจะรู้อ่ะ ต้องมาขึ้นตรงนี้นะครับ <laughs> ขึ้นตั้งแต่ทางเริ่มต้นฝั่งนี้เลย มันเหมือนเป็นทางแบบว่าจำกัดจำเขียนให้ต้องเจอบอสนะท่านผู้ชมนะ เอ้ยเจอมอนนะท่านผู้ชม เย่ไป กดเปิดหาของก่อนนะครับอุ้ยดาบโอ้โห
役に立つといいけど。
มาดิ ไปลุย เอาดิอือ เอซิโกย เอาดิเออ ตัวนี้มีกล่องอยู่นะ skill สวยวู้ฮู้ มาเว้ย เปิดกล่องมีอะไรตรงนี้ ลด cooldown skill ไม่เอาเว้ยเฮ้ยโอ้โหเจอกับบอสดาอะไรดา ต้องจัดซะแล้ว ไอตัวไหนบอสมา หาตัวมันก่อนคนดูบอสเป็นตัวไหนวะตัวนี้แน่นอนเลยเนี่ย โอเค นี่โดนอย่า ปักดาบนี่โอ้โหโคตรโหดเฮ้ยนัดเดียวตายเลย บ้ากะ
お疲れ様。
Congratulations โอ้โหโคตรแรงคนดู
帰ってみよう。
ไต่เวทที่แรงจัด โหดจัดประหยัดจริงเลยตัวนี้เฮ้ยแรงแรงคนดูโหดโหด skill แอล บี ไม่เคยเห็นเลยว่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นปักเหมือนกันนะปักวงเวทนะ เออโหดว่ะตัวนี้ เอาละเริ่มเริ่มอยากเลิกเล่นคิริโตะ <laughs> ตัวอื่นไม่โหดกว่าอีกนะนี่เนี่ยคนดูผมบอกเลย บากะ บากะบากะ โอเคเรียบร้อยครับ
いい感じだ。
กดถัดไปฮะ ประเมินโอเค Analytics เฮ้ยนี่กรงเล็บเนี่ยจะเป็นตัวใหม่แน่นอนเลยนะตัวนี้ เย้โบนัสการเคลียร์ครับเรียบร้อย level up นะครับมีระบบ rank ระบบเลเวลด้วยนะพวกนี้นะครับ มาช่วยน้องคนนี้ก่อน โตรกะโตรกะโตรกะโตรชิโตรตูโตรปูเสื่อม เฮ้อโอ้โห
よし、
นี่แหละศัตรูเริ่มอ่อนแอลงแล้วตอนนี้แหละพันพวกมันที่อยู่รอบๆรวดเดียวไปเลยเฮ้ยอย่าเว้ย
敵いるんだ。囲みを。
ฮะ แย่ละสิตรงนี้จังหวะพุ่งมาพอดีเลยอย่างนี้ก็เหมือนกับว่า
まずい。彼女が飛び出してくる瞬間とかち合ってしまった。これじゃあまるで、まるで
เหมือนกับเราใช้ดาบจู่โจมเขาเลยสินะ
僕が剣で襲いかかろうとしたみたい。
เออ
あの。
เออคือ นึกแล้วว่าต้องเป็นศัตรู
ま、待って、誤解なんだ、誤解。
เดี๋ยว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 ก่อนเธอเข้าใจฉันผิดนะ
ええ
ไป สู้ด้วยแล้ววางวุธลงเถอะ
戦う気はないから、その武器を下ろして。
บ้ากะ เล่นแช่แข็งขากูแล้วบอกว่าไม่ไม่ไม่สู้ด้วย <laughs> เออก็เรียกไม้แข็งไม้แข็ง
凍結弾ってわけ
ไม่ใช่กระสุนน้ำแข็งสินะไม่เคยเห็นเลยแบบนี้ใน จี จี โอ น่ะ
ジージーオーではもしかして魔法？
หรือว่าเป็นเวทมนต์
なんだか妙な剣持ってるし、
ถือดาบประหลาดด้วย หรือว่าหลงเข้ามาในโลก
私エーエルオーの世界にでも迷い
เอ แอลโอหรือเปล่า
な、
พูดอะไรของเธอน่ะไม่เห็นรู้เรื่องเลยเออเธอคือ
何を言ってるのかと、
レン。
ฉันชื่อเลนน่ะ
手荒い真似をしたのは謝るよ。
ขอโทษนะที่ใช้ความรุนแรงอะเลนแต่ฉันไม่ได้มีเจตนาที่ทำให้เธอบาดเจ็บนะแค่อยากคุยด้วยเท่านั้นเอง
話？
คุยเหรอ อ๋อเฮ้ยมันเหมือนรวมแบบหลายๆภาคของ Sword Art Online ไปอยู่ในเกมนี้เลยว่ะเพราะว่าหลายๆโลกมันมาอยู่ใน
ここがどこなのかよく
ฮับฮิมหมดเลยนะท่านผู้ชมนะฮับฮิม หมายความว่าความรู้สึกก็เหมือนอยู่ในโลกนี้แล้วอ่ะ
だから
ได้เลย
この辺りのことを教えてほしいんだ。
อยากจะบอกให้เธอรู้หน่อยนะว่าเป็นไงเมืองแถวนี้หมู่บ้านอยู่ใกล้ๆบ้างไหม
近くに。
悪いけど役に立てそうにないな。
โทษทีนะฉันก็คงช่วยอะไรไม่ได้นะฉันก็ตกอยู่ในสภาพเดียวกันกับเธอแต่แถมยังพัดพัดหลงกับเพื่อนด้วยนะเอองั้นเหรอ
だって私も全く同じ立場。
นี่ถ้าเธอไม่รังเกียจก็เดินเดินทางด้วยกันสักพักไหมมีปีศาจที่จะอันตรายอยู่ด้วยนะเรามาร่วมมือกันน่าจะเป็นแผนการที่ดีนะ
君さえよければしばらく一緒に行動しないかい。危険な魔獣もいるようだし。
うん、
เออน่าสินะร่วมมือด้วยก็ได้
そうだね。
ありがとう。
ขอบใจนะฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลยฉันชื่อ
僕はユージオ。
ยูจิโอยินดีที่รู้จักนะลิน
よろしく、レン。
บ้ากะ นี่ โอเคปลดล็อกความสามารถอ่ะ quest ที่เจ็ดนะครับกองหนุน ไป เรสิโกรย อันนี้เราได้เพื่อนใหม่นะทุกผู้ชมนะมันเหมือนจะแบ่งออกเป็น part ๆนะทุกผู้ชม แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
セントラルカセドラルを登っていた
มีหลายๆฉากหลายๆตอนที่เอามาจากอ่า Sword Art Online ตั้งแต่ละแต่ละภาคนะ
というのは 覚えてる。
จี จี โอ เอ แอล โอ อย่างเงี้ยเอามานะครับ ถ้าจำได้ว่าปีนขึ้นไปบนเซนทรัลคาทิรัสแล้วนะแต่ก็จำไม่ได้ว่าทำไมถึงอยู่ที่นั่นอ่ะพอรู้สึกตัวอีกทีก็มันยืนอยู่ที่นี่คนเดียวนะ
そこで何があったのかは記憶が
そのセントラルカセドラル
เซนทรัลคาทิรัสนั่นคือชื่อเมืองอย่างนั้นเหรอเออมันเป็นหอคอยขนาดยักษ์เป็นวิหารของโบสถ์
氷教会の中枢である巨大な塔で、王都セントリアにあるんだけど、
สัจพจน์น่ะ ตั้งอยู่ในเมืองหลวงของเซนโทเรียไม่เคยได้ยินเหรอ
聞いたこと。
うん、全然。
ไม่เคยได้ยินเลยนะขอโทษทีงั้นเหรอเกมอะไรของเขาน่ะแนวแฟนตาซีเหรอ
何のゲームファンタジー系？
ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรซะด้วยนะแต่ถ้าเป็นฟูกะก็อาจจะรู้ได้บ้างนะเห็นไหม
私あんまり詳しくないからな。
本当は
รวมหลายๆเรื่องเอแอลจีจีโอ
こんなことをしてる場合 じゃないんだ。
อย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของไอ้ไอ้หนุ่มคนเนี้ยนะ
焦ってもし。
ไม่สิใจร้อนไปก็เท่านั้นน่ะ
何かイベント中だったのかな。
เหมือนแบบมันเหมือนแบบไอ้อะไรนะกากาแล็กเซียเนี่ยมัน
気づくのにゆっくり止まっちゃうタイプ。
มันไปเอาความทรงจำของแต่ละคนน่ะมานะท่านผู้ชมนะตัวละครแต่ละตัวจากเรื่องแต่ละเรื่องนะเขาเล่นอีเวนต์อะไรอยู่หรือเปล่านะครับพวกอินในบทบาทหรือไงแต่ก็คงไม่ใช่คนชั่วร้าย
まあ、悪い人でもなさそうだけど。
君の方は
เลยนะ แล้วเธอล่ะพอจะรู้สาเหตุที่กลายเป็นอย่างนี้บ้างไหม
何かこんな状況になっ
うん。
อืมฉันก็ออกล่ากับเพื่อนอยู่แท้ๆใกล้ตัวเมืองนะจู่ๆก็ย้ายมาที่นี่นะฉันเองก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะว่าเป็นไง
街の近くで友達ばっかりしてたら、いきなりこんなところに移動した。私は急ぎの目的があったわけじゃないけど、
แต่ก็ไม่ได้มีเป้าหมายที่จะรีบทำให้สำเร็จด้วยนะแต่ก็เป็นห่วงเพื่อนอยู่นะ
友達のことはちょっと心配だから。
ถ้างั้นก็ไปหาเพื่อนเร็วๆกันเถอะ
友達思い。
รักเพื่อนจริงๆเลยนะเนี่ย หวังว่าเธอจะปลอดภัยนะ
無事だと。
彼女が何かやらかしてるのかし
แต่ก็เป็นห่วงเขาว่าเขาจะก่อเหตุยุ่งยากนะสิ
なら、まずは人里を探して。
ถ้างั้น เราเดินตามหาคนที่อยู่อาศัยก่อนที่นี่ก่อนไหม เฮ้ยได้ยินเสียงคนใช่ไหม
ああ、もう
อ่าปะโถอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาลิซาเบธ
これは
อาโก
ちょっと逃げ切れないな。
อย่างนี้ก็หนีไม่พ้นนะสิต้องเตรียมใจสู้เท่านั้นสินะ
かっこは言うけどさ、
ปาก ปากว่าอย่างนั้นแหละแต่ก็เชื่อมั่นนะว่า
あんたこの数を相手にする自信あんの？
คู่ต่อสู้คนขนาดนี้ก็ได้อยู่แล้วแหละ
戦うってのは行為や結果じゃなく
การต่อสู้ไม่ได้อยู่ที่การกระทำหรือผลของมันนะมันอยู่ที่เจตนารมณ์นะไม่มั่นใจ
意志なんだぞ。自信があろうがなかろうが。
ทำได้หรือเปล่าแต่ก็ต้องลุกขึ้นสู้ดูก่อนอาโก้ แต่ก็นั่นแหละถึงจะมีไฟในการต่อสู้แต่ปัญหาอยู่คือความแข็งแกร่งนะ
まあ要は戦う気があっても強く。ちょっといいこと言うな。
เธอพูดอย่างนี้ได้เฉียบมากเลยนะ
知ってるだろ。
เธอรู้ใช่ไหมว่าคนขายข่าวนะความสามารถพิเศษการหลบหลบซ่อนๆ
俺っちは情報屋。特技はハイドとスニーク。
ใจสู้ประจันหน้าอย่างนั้นมันไม่ใช่ทางของฉัน
勝負。
แต่ก็ไม่อยากตายหรอกนะคงต้องสู้อย่างสุดกำลังแหละห้าปะโถเป็นไปได้ยังไงแต่
死にたくないから全力。もうなるようになれ。
monster พวกนี้เข้ามาสิ นี่โอ้โหลากหัวคมๆครับคนดู
あ、
ฮะเอ๊ะ
そこの二人。
เราจะช่วยพวกเธอทั้งสองคนเอง
協力してこの魔獣たちを追い払おう。
ร่วมมือกับพวกเราขับไล่ปีศาจไปเลย
こちらに合わせて動いて。
ขยับตามพวกเราเลยนะ
アルゴ、
เอ๊ะอาโก้ตามสองคนนั้นไปเลย
あの二人と合流。了解だ。
รับทราบจัดการ
まずは目の前のモンスター。
monster ที่อยู่ตรงหน้าก่อนละกัน นี่ได้ตัวมาเล่นนะท่านผู้ชมนะ มีอ่าอุ้ยอันนี้ fighter ด้วยนะ น้องคนนี้ ลิซาเบธ
準備万全よ。
กับ นี่อาโก้นะ
よろしくな。
อาโก้ใช้ใช้ใช้นี่นะกด X โอเค เฮ้ย skin นี่ skin นี่คนดูโอ้โหชุดแม่งอย่างอย่างเสีย อย่า ต้องมีหมวกอะน้องคนนี้ต้องมีหมวกต้องใส่หมวกนะท่านผู้ชม มาผ้าคลุมตาข่าย อันนี้อะดีนะ เขาต้องมีเขาน้องคนนี้ต้องมีเขามันถึงจะเข้า โอเค ไปยืนยัน มา โอ้ตัวนี้น่าจะโหดคนดู โอ้ตีดอกละพันสามเลยนี่ว่ะโอ้โห อู้หู ตุยเลยนะนะคนดู skill เงี้ยเดี๋ยวฟาดก่อนครับสวย ว่าแต่ฮิกลองดูตัวอื่นดินี่นี่ก็น่าจะโหดนะคนดูดูจากทรงนั้นเห็นไหม อย่า เหลาเลยครับสวยครับ สมทบกันทั้งสองคน อย่า นี่นะ เคี้ยวพลังเคี้ยวโอ้ย อย่าจิ๊จ๊จ๊จ๊ โกนโหดอุ้ยนี่นะ พลังเคี้ยวก็โหดอยู่นะคนดู ผมแต่ผมชอบตัวนี้หุ้ยโอ้โหบินได้ด้วยน้องโหดจัด นี่แน่ อย่าค้อนทุบนี่นะโคตรตึง อ่ะตรงไหนต่อ
援護助か
ขอบคุณที่ช่วยนะ
僕はユージオで。
ฉันชื่อยูจิโอนะส่วนเด็กเด็กคนนี้ชื่อเลนนะขอบใจนะฉันชื่อลิซาเบธส่วนนี้ชื่ออาโก้ แต่ก็ไม่ใช่เวลาที่มาเออระเหยแนะนำตัวกันแบบนี้นะมี monster มากมายมากันเพียบเลยถ้าสู้ที่นี่แล้วก็ตกเป็นเป้าแน่ไปหาที่ปลอดภัยกันเถอะ
のんびり自己紹介してる場合じゃなさそうだ。ここで戦ってたらいい標的だよ。
บ้ากะเป้าหมายอัปเดตแล้วโอเคไป
敵を見つけたわ。
โอ้โห
行くわよ。
นี่อุ้ย อย่าทุบสวยโหตีโคตรแรงกันดู เป็น fighter ที่โหดมากเลย แต่สู้ไอ้หนุ่มน้ำแข็งนั้นไม่ได้สายมีดแม่งยังโหด ไปจุดต่อไปนะครับ อย่า นี่แน่ อย่านี่อื้อ ทุบครับสวย อันนี้มันระเบิดได้ด้วยนี่หว่าคนดู skill เนี่ย กดค้างได้เหรอ โอเคอ๋อกดค้างได้นะครับคนดู skill นี้ อุ้ย เดี๋ยวนี่ ทุบครับแบมวู้ โกตึงโกตึงโอ้ยตัวนี้ก็โหดคนดูใช้ได้ใช้ได้ ผมอยากเล่นน้องเขี้ยวดีกว่าน้องเขี้ยวน้องเขี้ยว ไป ต่อไป
敵がいたぞ。
ว้าจ้าจ้าจ้า นี่นี่นี่โอเคกดมันคืออะไร แอล บี วะคนดูอ๋อระเบิดโอ้ระเบิดพรางตัวด้วยสับแบบพรางตัวโอเค โหดอยู่นะคนดูใช้ได้ตัวนี้ นี่เราสามารถจัดตัวลงได้นะท่านผู้ชมนะ ตัวนั้นอาจจะตีช้าหน่อยนะครับ ตัวเมื่อกี้ วู้ฮู้ เราจะมัวเออระเหยไม่ได้คนดูเราต้องรีบไปละ มีกล่องอยู่ตรงนี้นะครับ มาเก็บกล่องหน่อยนะท่านผู้ชมหาของ เย่ นี่มีอีกครับ อันนี้เก็บไม่ได้นะควบคุมมันคืออะไรวะอ๋อรับภารกิจโอเค โอ้ย ต้องจัดการศัตรูให้ทั้งหมดเหรอวะคนดูโอ้ยเอ้ยทันอยู่โอ้ทันได้ไงวะ ว่าเตรฮิกทันเฉย สลับตัวใหม่ก่อนไอ้น้องคนนี้น่าจะ work กว่าว่ะ ตีแรงอยู่นะครับ
少し
หิวก่อน
しようかしら。
ไม่รู้ skill แอล บี มันคืออะไรนะเดี๋ยวผมต้องลองใช้ดู อย่าโปงโปงโปงเฮ้ยตีบวกอาวุธโอ้โห หวดเลยดิครับ อืมอาวุธของเทพเจ้าสัตราวุธนี่แน่ ไอ้กด บี เข้าไปนะพุ่งเข้าไปได้ อืออือ อย่าอืออืออย่าทุบเลยครับ นี่แน่ เป้าหมายสำเร็จแล้ว วู้ฮู้ จุดต่อไปให้ไปขึ้นไปบนเรือเหรอหรือยังไง ใช่เลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ขึ้นไปบนเรือนี่ มีของอยู่บนเรือด้วยนี่คนดู เอ๊ะตรงนี้มีของอยู่นะครับ
降りるわ。気合が溜まって
อ่า very good เพิ่มความเสียหายโอเคไป พุ่ง เนี่ยโคตรไวอะถ้าเป็นตัวแบบรอยอย่างนี้ได้นะพุ่งแบบตัวโคตรไวเลยนะผมบอกเลย อย่า ฮูบ อย่าปองปอง อือโอ้ยโคตรโหด นี่แน่สวยครับ หวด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 อือ
安全そうなところって言っても
อัปเดตเป้าหมายแล้วโอเคไปพื้นที่ต่อไปครับสถานที่ยังปลอดภัย
どこに向かうんだ？考えても仕方ないよ。とにかく敵がいないところに移動しなくちゃ。
ปรับตัวก่อนไอตัวนี้มันเป็นมันมี skill ยา โอ้กดผิด โอเคเปิดของครับ เฮ้ยนี่ critical โหดคนดู เอาละต้องเป็นตัวนี้
敵を見つけたわ。ないとね。お姉さん、
นี่ก็สลับ
気合十分だぞ。
เย่มาอุ้ย โอ้เจ้า Wonder Eater
落ち着いて。呼吸を合わせて
ไป let's go
攻撃を集中させるんだ。
skill ก่อนครับ
みんなでうまく連携を取れば
นี่แน่
きっと勝てる。
เฮ้ย อุ้ย
少し実証しようかしら。
ไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูผมต้องล็อกตัวใหม่นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่ skill ครับทุบก่อนโอ้โหตัวมันใหญ่เบิ้มเลยอะ เปิดเปิดเปิดแล้วตัวแมงมุมแมงมุมยักษ์อย่างนั้นเหรอแมงมุมยักษ์อย่างนั้นเหรอไม่ใช่แมงมุมยักษ์แมงป่อง มึงดูยังไงเป็นแมงมุม ไป let's go let's go ทุบครับอุ้ยโอ้โหอุ้ยเกือบตายคนดู ตีก่อนครับตีก่อนเดี๋ยวเออ ทุบลงไปเออ เฮ้ยล่วงเลยคนดูยังไงเดี๋ยวลิงก่อน
大チャンス到来。
skill นี่ ulti ช่วยเพื่อนหน่อยเว้ยช่วยเพื่อนหน่อยเว้ยมัน down อยู่ใส่เลย ปาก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 รัวๆครับคนดู อย่า นี่ถลุงมันจะลุกแล้วมันจะลุกแล้ว เปิดครับ skill wind walk สักหน่อยเปิดขน wind walk อุ้ยโอ้โห
リロードするよ。
ดูเพื่อนก่อนคนดู
任せろ。
เออ
考えないと。
อ้าวชุบอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนั่น skill กันครับ แบม หัวสวย นี่นะเรียบร้อยครับ บายค่ะ
こんな感じだったんじゃない？
Congratulations
ますか。あ、装備アイテムね。
มาคนดู มันกลับอีกในอีกสิบแปดวินะ ไป รอนะครับตอนนี้ก็เราจัดการบอสไปได้แล้วนะ เจอเพื่อนใหม่เยอะแยะเลยครับตอนนี้เหมือนจะเอามาจากหลายๆอันเออหลายๆภาคนะครับ
思ったより いい結果じゃない。
Sword Art Online โอเค มา ยืนยันต่อ โอเค อ่ารอดแล้วนึกว่าจะเป็นอะไรไปซะแล้วขอบใจนะเรนยูจิโอใช่ไหมขอแนะนำตัวอีกทีชื่ออลิซาเบธนะใช้อาวุธกระบองเป็นอาชีพหลักคือช่างตีเหล็กนะ
一時はどうなるかと。俺っちは情報屋のアルゴ。
ฉันคือ อาโก้คนขายข่าวดีนะเนี่ยเรามีกำลังสนับสนุนในฐานพวกเธอปลอดภัยก็ดีแล้ว
周りに魔獣はいない。
ไม่มีปีศาจอยู่รอบๆซะนะพักกันสักหน่อยไหม โอเคงั้นเหรอทุกคนก็เหมือนกันเหรอพอรู้ตัวอีกทีก็ถูกส่งมาที่นี่แล้วสินะ
一体何が起こってるのかしら。
นี่ จริงๆแล้วใช่เลยคนดูเหมือนแบบว่าจากหลายๆเรื่องนะครับท่านผู้ชมนะ
ただ
อยู่ๆก็ถูกส่งมาแน่ด้วยระบบอ่ากาแล็กเซียแน่นอนเลยที่เป็นต้นเหตุนะครับในการอัปเดต patch
で、何か
extension ตัวนี้นะครับทำให้แบบข้างไหนนี่แม่เริ่มพูดเรื่องกาแล็กเซียแล้วนะ
ガラクシアは知ってるか。友達から何か聞い過去のこと。私はむず証拠システム依頼よ。
นี่ เออจีจีโอนะครับ เอ แอล โอ อย่างเงี้ยมาอยู่ในนี้กันหมดเลยนะครับ
僕は全く蓮の武器と防
เออเธอมีอาวุธหมายความว่าเราคงเป็นเด็กหลงเวกเตอร์สินะคิริโตะเองเคยพึ่งพาได้ใช่ไหมเนี่ยคิริโตะอย่างนั้นเหรอทุกคนรู้ตกทุกตกใจหมดเลยนะทุกคนรู้จักคิริโตะกันหมดเลยนะครับ
それよりユージオ、
เมื่อกี้ยูจิโอพูดถึงคิริโตะใช่ไหมเนี่ยหมายถึงคิริโตะคนนั้นนั่นเหรอ
今
どのキリトかは
ใช่คิริโตะคนไหนไม่รู้หรอกนะแต่ว่าคิริโตะที่ฉันนั้นเป็นนักอ่าที่ฉันรู้จักเป็นนักดาบสำนัก
僕の知ってるキリトは黒い髪。
ไอเดสนะผมสีดำไอเดสเหรอคิริโตะจริงๆสินะอืมเป็นไปได้สูงแน่ๆ
その可能性が高い。
โลกนี้กลมจริงๆนะพวกเธอรู้จักคิริโตะด้วยเหรอ
それはどうかわからないけど、
ก็ไม่รู้หรอกนะแต่ถ้ามาอย่างนี้ก็น่าจะไปรวมกลุ่มกันได้นะ
来たるなら希望って
เจ้าหนุ่ม
こういうわけのわからない状況ほど
คีน่ะมักจะปลดปล่อยพลังได้มากนะ
力を発揮しそうな気がするんだよな。
อ่า ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างนี้นะเออใช่บางทีพวกเขาก็มีความสามารถในการตัดสินใจนะ
よくわかるよ。ひど
あれ、
อ่าเอ๊ะทำไมรู้สึกฉันเป็นคนนอกกลุ่มอย่างนั้นล่ะ
なんだか私だけ。
อ่าเหมือนทุกคนรู้จักคิริโตะกันหมดเลยนะท่านผู้ชมนะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้กันนะครับสำหรับตัวเกม Sword Art Online ใน part ที่สามนะที่ผมพากนะไอ้ที่ผมมาเล่นในวันนี้นะครับก็หลักๆแล้วเหมือนแบบว่าทุกคนมันแบบว่าถูกรวมมาจากหลายๆเรื่องนะท่านผู้ชมนะใน Sword Art Online หรือว่า Sword Art Online นั่นเองนะครับมารวมกันอยู่ในโลก Up Hem ตัวนี้นะครับโดยผ่านระบบอ่ากาแล็กเซียนะระบบกาแล็กเซียนี่เป็นระบบส่วนเสริมใหม่นะครับที่ทำให้สามารถกลับมาเล่นซ้ำได้นะครับในสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์เก่าๆได้นะครับแล้วมันก็เกิดบั๊กนิดนึงนะครับทำให้ทุกคนนี่ต้องมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมนะเออจากหลายๆเรื่องนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใน part ที่สามนะเดี๋ยวจะมี part ที่สี่ใครยังไม่ได้ดูตอนก่อนๆก็กลับไปดูกันได้นะครับอืมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า